สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับอีกหนึ่งวันนะครับ กับวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สิบเอ็ดโมงกับอีก สามสิบเก้า นาทีนะครับ เช่นเดิมกับบทวิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ ว่าวันนี้จะมีแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับที่ยังเอาเงินนะฮะยังเอาเงินไปสูญเสียให้กับตลาดอยู่นะครับเรื่อยๆ ได้ผลตอบแทนมาน้อยนิด แต่ว่าเสียทีเสียเยอะนะครับ ลองพิจารณาทบทวนใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องตลาด Forex แล้วหาความรู้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมเชื่อว่ามีนะครับความรู้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันไม่ได้เจาะจงเจาะลึกเหมือนกับหลักสูตรนี้แน่นอนครับ Basic to Advanced Trading Course on the Market นะครับ ชื่ออาจยาวนะครับ ก็เนื้อหาวิดีโอยาวตามชื่อนะครับ รวมนะครับหลักสูตร Basic นะครับ ทั้งหมด สามสิบเอ็ด วิดีโอนะฮะ แล้วก็รวมหัวข้อ Advanced ด้วยนะครับ รวมหัวข้อ Advanced ไปด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยรวมเข้าไป เจ็ดสิบ วิดีโอ เจ็ดสิบเอ็ด วิดีโอนะครับ ในราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สุดคุ้มมากเลยนะครับ เป็นหลักสูตรมาตรฐานนะครับ เพื่อเทรดทำกำไรได้จริงนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปูพื้นฐานใหม่ หรือว่าผู้ที่อยากจะเริ่มต้นเทรดนะครับ แบบแน่นๆนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ลองเอาไปศึกษากันดูนะครับสำหรับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรผ่าน YouTube นะครับ สามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจนะครับ เกิดปัญหาจะสอบถามท่านไหนนะครับ ทางกลุ่มของเราเนี่ยก็มีกลุ่ม Facebook เป็นกลุ่มลับในนักเรียน สามารถเอาไว้ถามตอบนะครับสำหรับ Basic to Advanced นะครับ สนใจก็ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับนะครับ ลงทะเบียนและชำระเงินกรอกข้อมูลไปจำนวนนี้นะครับแล้วจากนั้นก็เดี๋ยวรอทีมงานติดต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันเลยนะวันเมื่อวานเนี่ยสหรัฐกับสหราชอาณาจักรนะครับ ตลาดเขาปิด ก็ตลาด Forex ค่อนข้างเงียบเหงานะครับ ขณะที่เมื่อวานเนี่ยยูโรก็ยังคงคงอ่อนแอนะครับ โดยที่ เมื่อเทียบกับดอลลาร์แคนาดาเนื่องจาก ตลาดนะครับรอฟังความคำพูดของประธาน อี ซี บี นะครับนายมาริโอดากินะครับในช่วงของบ่ายบ่ายสามโมงนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับก็โดยมีความคาดหวังว่าโดยทั่วไปว่า อี ซี บี เนี่ยนะครับจะผ่อนคลายนโยบายในเดือนมิถุนายนนะครับเพื่อแก้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อที่ต่ำนะครับแต่ตลาดยังไม่ทราบถึงความแน่ชัดว่า อี ซี บี เนี่ยจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับในการผ่อนคลายครั้งนี้และบรรดา บรรดากลุ่มนักลงทุนนะครับก็รอฟังข่าวนี้เมื่อวานนะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงานะครับอาจจะมีการดีดขึ้นไปก่อนครับในในช่วงของก่อนสามโมงนะ แล้วก็สหรัฐกับสหราชอาณาจักรนะครับก็วันหยุดเมื่อวานก็ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจอะไรมากนักนะครับค่อนข้างเงียบเหงาครับแล้วก็ปฏิทินในสัปดาห์นี้เนี่ยปฏิทินข่าวในสัปดาห์นี้เนี่ย ค่อนข้างบางเบานะครับไม่มีอะไรตื่นเต้นมากนักนะครับ ก็อาจจะมีข้อมูลสำคัญ ในสัปดาห์นี้นะครับมาจากสหรัฐนะครับรวมทั้งดัชนี สินค้าคงทนตัวเลข จี ดี พี รอบสองนะแล้วก็ รายได้ส่วนบุคคลครับข่าวที่สำคัญก็จะอยู่ในอัตราเงินเฟ้อของญี่ปุ่นแล้วก็การประกาศอัตราเงินเฟ้อในวันศุกร์นี้นะครับของญี่ปุ่นเองนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับยูโรเทียบดอลลาร์มากเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้สามบ่ายโมงนะครับดุลการค้าของสวิตครับคาดว่าจะเพิ่มขึ้นบ่ายสองสิบห้าครับจำนวนผู้ จ้างงานของสวิตนะครับคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ บ่ายสามครึ่งครับยอดอนุมัติจำนองของสหราชอาณาจักรคาดว่าจะลดลงเหลือ สี่สิบห้าจุดสอง เค นะครับจากเดิมเพิ่มขึ้นจากเดิมอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบห้าจุดเก้า เค นะแล้วก็มีทุ่มครึ่งครับ ยอดสินค้าคงทนพื้นฐานของสหรัฐคาดว่าจะลดลงนะแล้วก็มียอดสินค้าคงทน ของสหรัฐนะครับ คาดว่าจะลดลงเช่นเดียวกัน ถ้าถ้าลดลงตามจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ยูโรเนี่ยดีดขึ้นได้นะ ดัชนีราคาบ้านนะครับก็ของสหรัฐเองนะครับในเขตยี่สิบรัฐนะ แล้วก็ สองทุ่มครึ่งครับประธาน อี ซี บี กล่าวปราศัยนะที่ไหนยังยังยังไม่มีแหล่งข่าวอะไรมากนะครับเดี๋ยวรอดูสองทุ่มครึ่งว่าเขาจะกล่าวปราศัยเรื่องอะไรกันบ้างครับสามทุ่มนะความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับโดย ซี บี นะครับคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับโอเคนะครับลองรู้ข่าวข้างต้นกันแล้วตามเวลานี้นะครับก็พอสันนิษฐานได้ว่า เมื่อวานเนี่ยใครสงสัยว่าทำไม ที่ข่าวบอกนะครับว่ายูโรเนี่ยอ่อนค่านะครับยังคนอ่อนค่าแต่ว่าแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะขึ้นมาถึงจุดนี้พักตัวอยู่แป๊บนึงแล้วก็ขึ้นต่อนะครับในวันนี้เนี่ยในเช้าของวันนี้เลยเนี่ยครับก็ เป็นในในช่วงนี้นะครับก็เป็นเฉพาะค่าเงินยูโรเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับสหรัฐเพราะว่าสหรัฐตลาดสหรัฐยังไม่เปิดนะสหรัฐเปิดทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้เนี่ย ก็ลองมาดูกันนะ จากจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานปิดตัวเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ คาดว่าถึงเป้าแล้วยังไม่ลงนะครับ วันนี้เนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อสำหรับแท่งนี้ เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับส่วนขึ้นไปตรงไหน เรามาดูจาก time frame เล็กกันนะฮะ จากสี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ ต้องรอดูนะครับสี่ชั่วโมงนะถ้าประมาณ สี่ชั่วโมงเนี่ยนะฮะแท่งสีดำๆเนี่ยนะครับ ถ้ามันปิดเป็นแท่งสีดำๆได้นะครับ ปิดเป็นแท่งดำแล้วก็ กลืนกินนะครับ แท่งขาวเนี่ยครับ แท่งก่อนหน้าเนี่ยก็จะกลายเป็น bullish นะครับ bearish นะครับ bearish engulfing นะครับ เป็น bearish engulfing นะครับ ซึ่งจะอาจจะบ่งบอกนะครับ ถ้ามันกลืนกินแท่งนี้ได้นะครับ แท่งดำเนี่ยกลืนกินไปเลยนะครับ ก็จะบ่งบอกว่าเนี่ยฉันมีโอกาสที่จะลงนะนะครับ แต่ถ้านะครับ แต่ถ้า อาจมีการลงมาทดสอบแท่งนี้แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ปิดไประยะครึ่งแท่งอะไรยังไงก็ตามนะครับ ถ้าไม่ปิดตัว กลืนกินแท่งหน้านะครับ ก็ยังมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อ ส่วนขึ้นไปตรงไหนแล้ว ส่วนขึ้นไปตรงไหนเนี่ย <coughs> รอดูในโซนนี้นะครับ เอา trend line ข้างล่างนี้ก่อนนะครับ เอ่อ trend line ล่าสุดนี้ก่อน ข้างบนนี้ก่อนประมาณ สามสิบ กว่าจุดนะครับ เพราะว่า ตลาดในช่วงนี้ก็รอส่วนใหญ่จะรอสัญญาณข่าวนะครับ ตลาดค่อนข้างค่อนข้างเงียบเหงานะครับ รอตรงนี้ก่อนนะครับ เอาเอาเก็บเล็กๆไว้ก่อนไปในวันนี้นะครับ เนี่ยครับ <coughs> อาจจะรอนะฮะ คือถ้า สี่ชั่วโมง เนี่ยนะครับ รอให้ตลาดราคาอาจจะรอให้ราคาลงมาประมาณนี้ก่อน จาก time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ลองใช้ Fibo วัด น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ อ่า เนี่ยครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก เห็นไหมครับ เห็นภาพไหม นะครับ อาจรอให้ราคาลงมาตรงนี้ก่อน มันจะเป็นไปได้สองในในยกรณีด้วยกันนะครับ ถ้าราคามันลงมาให้ตรงนี้จริงๆนะครับ แล้วมีสัญญาณกลับตัวนะครับ จาก time frame ลองดูสักสิบห้านาทีก็ได้นะครับ เข้าจาก time frame เล็กออกจากออกจาก time frame ใหญ่นะฮะ แล้วก็ จะ ขึ้นมาปิดตรงนี้ high นี้ก่อน ตำแหน่งต่อไปนะครับ ก็ขึ้นมาปิดบริเวณ trend line เนี่ย ก็ถือว่ากินเยอะอยู่นะเกือบสี่สิบจุดนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้านะครับราคาไม่ลงมาถึงนะครับ ราคาไม่ถึงลงมาถึงมันย่อย่อมาแค่ประมาณ high high ของเมื่อคืนนะครับ high ของเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ ในโซนเนี้ยก็คือ high ของเมื่อคืน เนี่ยนะครับ เราก็ต้องอาจจะต้องรอ รอดูสัญญาณตรงนี้ หรือว่าถ้าจะปลอดภัยจริงๆก็ปล่อยให้มันทะลุ high นี้มาเลยนะ เป้าหมายก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด คือโซนนี้พอดีนะครับ ประมาณนี้แหละครับ อันนี้สองโซนที่จะเป็น เราจะ mark ไว้เป็นโซนเข้าทำกำไรนะถ้าจุดกลับตัวถ้าจาก ลองดูจากสิบห้านาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับปิดเป็นแท่งของการกลับตัวนะครับว่ามันจะขึ้นแล้วนะครับก็ลองใส่ดูนะครับสองโซนนี้นะครับ เป้าหมายปิด high กับปิด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหกเจ็ดเก้า นะครับ อันนี้จากหนึ่งชั่วโมงก็แผนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับระยะสั้นๆไปก่อนไม่ถือว่าไม่ถือว่าเป็นการวิ่งอะไรยาวมากนะฮะ จากสิบห้านาทีกันบ้าง ลองดูนะครับว่ามันจะมีโอกาสไปทางไหนก่อนนะ ส่วนใหญ่หลายๆคนจะดูเทรนยากนะครับว่า เทรนในช่วงเช้านะเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกไปมันวิ่งตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตรงนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ราคามาอยู่ในโซน อ่า retracement นะครับในช่วงเช้านะครับมาอยู่ในโซน retracement ต้องต้องรอนะครับในช่วงเช้าเนี่ยให้รอทะลุกรอบไปก่อนถ้ามันทะลุขึ้นข้างบนครับเนี่ยครับจากสิบห้าทีถ้าทะลุขึ้นข้างบนเนี่ย ก็อาจจะบายตาม ปิดตรงไฮแล้วก็ตามเป้าหมายอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าถ้าราคานะครับลงมา โซน retracement แล้วลงมาข้างล่างนะครับ เป้าหมายที่เราจะบายก็จากสิบห้าทีมันก็จะซอยอยู่เป็นสองโซนก็คือประมาณ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยนะครับ trend line ข้างล่างนี้ กับนะฮะกับ swing low นะครับของเมื่อคืนนะครับเป้าหมายของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ย หนึ่งจุดสามหกสี่ห้า เนี่ย โซนเนี้ย หนึ่งจุดสามหกสี่ห้า หนึ่งจุดสามหกสี่สอง อ่าโอเคใกล้ๆกันก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ buy ขึ้นไป โอเคนะครับได้เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแผนการเทรดในวันนี้ครับโชคดีในการเทรดทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ